สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังอาชญากรรมระทึกขวัญเรื่อง Bullet Head หักโหดชะตากรรมสยอง หนังเมื่อปี 2017 นำแสดงโดยเอเดรียน โบรดี อันโตนิโอ บันเดรัส จอห์น มันโควิส และโลลี่ คาวกิน ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับ หนังเริ่มต้นที่สุนัขตัวหนึ่งมันถูกบลูเจ้าของและผู้ดูแลพามายังสนามต่อสู้ ซึ่งดูเหมือนว่าในวันนี้มันจะต้องสู้กับสุนัขถึง2ตัวในคราวเดียวกัน แล้วภาพก็ตัดมาที่4โจรกำลังขับรถหลบหนี แต่คนขับก็ทนพิษบาดแผลที่ถูกตำรวจยิงไม่ไหว จึงได้เสียชีวิตลงทำให้รถพุ่งไปชนเข้ากับโกดังร้าง โจรที่เหลือจึงกลุ้มใจมากพอไม่รู้ว่าจะเอาตู้เซฟไปได้อย่างไรในเมื่อรถพังไปแล้วอีกทั้งตำรวจเองก็กำลังออกตามล่าพวกเขาอยู่ด้วย โจรแก่ที่มีชื่อว่าวอลเกอร์จึงเสนอให้เขาไปหลบอยู่ในโกดังเป็นการชั่วคราว เมื่อสเตซี่ได้ยินก็เห็นด้วย จึงงัดเข้าไปในโกดังทันที แล้วก็ติดต่อหาพรรคพวกเพื่อรอรถมารับ แต่ข่าวการปล้นก็ดังมากพรรคพวกจึงต้องรอให้ข่าวซาลงก่อน แล้วค่อยออกมารับพวกเขาตอนหัวค่ำทำให้ทั้งหมดเซ็งมาก โดยเฉพาะเจ้าหนุ่มจึงโวยวายยกใหญ่ พอสเตซี่กับวอลเกอร์ได้ยินก็ยิ่งโมโห เพราะเจ้าเด็กหนุ่มนี่แหละที่เป็นคนทำให้ทุกอย่างผิดแผน เพราะแทนที่จะเฝ้าตู้เซฟก็ดันไปขโมยยา แล้วก็ยกตู้เซฟออกมาจนสัญญาณเตือนภัยดัง ทางที่ควรจะรอให้วอลเกอร์ไปปลดรหัสก่อน จังหวะที่เจ้าหนุ่มพยายามเถียง วอลเกอร์ก็เดินเข้าไปดมกลิ่นจากตัวของเจ้าหนุ่มทำให้รู้ว่าเจ้าหนุ่มกำลังอยากยา และคงจะเล่นยามาตั้งแต่ตอนที่ลงมือแล้ว เมื่อสเตซี่รู้ก็เซ็งมากแต่ก็ขี้เกียจจะบ่น เจ้าหนุ่มจึงรีบปลีกตัวออกไปหาที่เล่นยาทันที ด้านสเตซี่เขาย้อนกลับไปคิดถึงแฟนสาว ตอนที่เขาทำเซอร์ไพรส์พาเธอขึ้นไปนั่งตากอากาศบนดาดฟ้าทำให้เธอมีความสุข ส่วนเขาเองก็มีความสุขเช่นกัน จากนั้นเขาก็เดินตามหาวอลเกอร์เพื่อมาขอโทษที่เลือกคนมาร่วมงานผิด จึงทำให้งานง่ายๆกลับกลายเป็นวุ่นวายแบบนี้พอวอลเกอร์ได้ยินจึงเตือนเขา เพราะหากจะเลือกทางนี้จริงๆ บั้นปลายชีวิตจะเหลืออยู่แค่3ทางเลือกเท่านั้น คือ 1 ติดคุก 2 ถูกยิงตาย และ 3 ซึ่งสเตซี่ก็ตอบออกมาเองว่าเดินหนีออกมา พร้อมกับถามกลับเรื่องทางเลือกของวอลเกอร์ด้วย ซึ่งวอลเกอร์ก็ตอบว่าเขาเลือกทางนี้มาตั้งแต่ลูกยังเล็กๆครับ แล้วภาพก็ย้อนกลับไปในสมัยที่วอลเกอร์ยังหนุ่มๆ ตอนนั้นเขายังทำงานเป็นลูกจ้างที่ร้านขายสัตว์ เขาจนมากจนไม่มีปัญญาซื้อของขวัญให้ลูก เลยกะว่าจะขโมยเงินในเซฟของเจ้านาย แต่พอเปิดเซฟได้กลับไม่พบเงินเลย เพราะเจ้านายเองก็ถังแตกเหมือนกัน เขาจึงขโมยปลากลับไปให้ลูกแทนแต่ก็ดันเหลืออยู่ตัวเดียวที่ทนน้ำเค็มได้เพราะนอกนั้นดันเป็นปลาน้ำจืดซึ่งก็เทียบได้กับชีวิตของเขาที่เป็นปลาน้ำจืดและเลือกอยู่ได้ถูกตู้แล้วเมื่อเล่าจบเขาก็ชวนสเตซี่ไปตามหาเจ้าหนุ่มด้วยกันก่อนที่มันจะเที่ยวถ่ายรูปไปโพสต์ลงบนอินสตาแกรม ด้านเจ้าหนุ่มขณะที่กำลังหาเข็มและอุปกรณ์เพื่อเอามาเล่นยามันก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นอยู่ไกลๆจึงเดินตามเสียงนั้นไปแล้วก็ต้องตกใจจนทำถุงยาหล่นอยู่ตรงนั้นครับในอดีตบลูกับคนดูแลได้เดินเข้ามาดูเจ้าหมาแล้วก็พูดกันว่ามันหมดสภาพแล้วดังนั้นคนดูแลจะเป็นคนจัดการมันให้เองและบลูก็เดินออกไปโดยไม่ได้หันกลับมาแลมันเลยทำให้มันคลางออกมาอย่างโศกเศร้าจากนั้นคนดูแลก็พามันไปยังห้องห้องหนึ่งเพื่อที่จะกำจัดทิ้งแต่ก็เกิดผิดพลาดจนเขาได้รับบาดเจ็บจังหวะที่เขาเดินออกมาทำแผลสักพักเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างทำให้เขางุนงงจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆแล้วก็ต้องตกใจสุดขีดครับ ปัจจุบันสเตซี่กับวอลเกอร์เดินมาเห็นเจ้าหนุ่มยืนนิ่งไม่ขยับไปไหนทำให้ทั้งสองคนงุนงงมากจึงเดินเข้าไปดูว่าเจ้าหนุ่มกำลังมองอะไร แล้วก็ได้เห็นภาพอันน่าสยดสยองนั่นก็คือภาพศพของมนุษย์ที่ถูกขย้ำจนเละเทะอยู่ด้านหน้าส่วนเจ้าหมาล่ำที่ยืนอยู่ข้างหลังศพก็กำลังจ้องมองมาที่พวกเขาทำให้พวกเขากลัวมากจึงค่อยๆก้าวเดินออกมาเมื่อเจ้าหมาเห็นอย่างนั้นก็วิ่งเข้าใส่พวกเขาพวกเขาจึงต้องวิ่งหนีตายกันอย่างสุดชีวิตจนในที่สุดก็เข้ามาแอบอยู่ในห้องได้สำเร็จแต่สักพักก็พบว่าแม้จะปิดประตูกันเอาไว้ได้แล้วเจ้าหมาก็แข็งแรงมากจนดันประตูเกือบเปิดพวกเขาจึงต้องรีบหาอุปกรณ์มาดันประตูเอาไว้อีกที ด้านเจ้าหนุ่มเขาพยายามบอกให้ทุกคนหนีแต่วอลเกอร์กับสเตซี่ก็ไม่เห็นด้วยและจะรอจนกว่าพรรคพวกจะมารับเพราะกลัวจะโดนหักหลังถูกขโมยตู้เซฟไป สักพักเจ้าหนุ่มก็ลงแดงจึงจะออกไปเอายาที่ลืมทิ้งไว้ให้ได้สเตซี่ที่ไม่รู้ว่าจะห้ามยังไงแล้วก็เลยต่อยเจ้าหนุ่มสลบไป ในอดีตบลูได้นำหมามาให้คนดูแลโดยมันอายุได้6 เดือนแล้วแล้วก็เคยเล่นอยู่กับหลานด้วยแต่เขาก็คิดว่ามันน่าจะลงแข่งได้คนดูแลเลยจะลองหาสนามให้มันลองแข่งดู ปัจจุบันสเตซี่ได้เล่าถึงเหตุผลที่เขาไม่อยากทำร้ายหมาว่าเป็นเพราะเขาเริ่มรู้สึกดีกับพวกมันตั้งแต่ได้ทำงานครั้งหนึ่ง ซึ่งเรื่องราวก็ได้ตัดไปให้เห็นว่าสเตซี่ได้รับงานขโมยเห็ดทรัฟเฟิลโดยเห็ดถูกนำมาเก็บเอาไว้ในโกดังที่มีรปภ.เฝ้าอยู่ซึ่งทีแรกเขาก็จะไม่ทำเพราะต้องไปไล่หาเอกสารในกองขยะว่าเห็ดถูกเก็บเอาไว้ในโกดังหมายเลขไหน แต่พอคนซื้อยอมเพิ่มเงินเขาก็เลยลุยต่อโดยไปหาซื้อหมาเก็บเห็ดมาซึ่งก็ดีกว่าหมูเพราะถ้าเป็นหมูพอหมูเจอเห็ดมันก็จะกินทันทีต่างกับหมาที่จะไม่กินซึ่งพอเขาได้หมามาแล้วเขาก็ลอบเข้าไปในโกดังเอาหมาไปดมกลิ่นจนในที่สุดก็พบกับเห็ดเข้าจนได้แต่รปภ.ก็นำมาเจอเข้าพอดีซึ่งตอนแรกเขาก็เกือบจะถูกยิงแล้วแต่พอรปภ.เห็นหมารปภ.ก็หนีไป ทำให้เขาถูกกับหมานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อเล่าจบพอหันไปเห็นเจ้าหนุ่มก็ปรากฏว่าเจ้าหนุ่มหายตัวไป ซึ่งคงจะแอบหนีออกไปเอายานั่นเองทำให้ทั้งสองคนเซ็งมาก ด้านเจ้าหนุ่มมันกลัวมากแต่ก็อยากยามากกว่าจึงค่อยๆก้าวเดินไปเอากระเป๋ายาแบบกล้าๆกลัวๆจนในที่สุดก็ได้มาจังหวะที่เล่นยามันก็หันไปเห็นกระต่ายตัวหนึ่งเข้าด้วยจึงได้เดินตามกระต่ายไป ส่วนสเตซี่กับวอลเกอร์ขณะที่ทั้งสองคนคอยดูว่าเจ้าหนุ่มจะกลับมาหรือยังพวกตำรวจก็ขับรถมาที่โกดังแห่งนี้เพื่อเข้ามาค้นหาพวกเขาทำให้พวกเขาต่างก็ตื่นเต้นเพราะนอกจากตำรวจแล้วยังมีสุนัขตำรวจมาอีกด้วย ขณะที่สุนัขตำรวจกำลังทำการค้นหาเจ้าหมาก็ออกมาเห็นเขาพอดีตอนแรกมันก็กะจะเข้าไปจัดการแต่พอมันเห็นความรักที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมอบให้กับสุนัขที่เขาดูแลมันก็ดูจะเศร้าเลยเดินหนีไป ทำให้สุนัขตำรวจที่เพิ่งจะหันกลับมามองอย่างตำแหน่งที่เจ้าหมาเคยอยู่เลยมองไม่เห็นมันครับ หลังจากพวกตำรวจกลับไปสักพักเจ้าหนุ่มก็มาเคาะประตูแต่พวกเขาก็เปิดให้เจ้าหนุ่มช้ามากเพราะต้องรื้ออุปกรณ์ที่กั้นประตูอยู่ออกโดยทันทีที่ประตูเปิดเจ้าหมาก็กระโจนเข้าใส่เจ้าหนุ่มทันทีแล้วก็ตามมาเล่นงานวอลเกอร์กับสเตซี่ต่อด้วยทั้งสองคนจึงวิ่งหนีกันเป็นพัลวันทำให้วอลเกอร์ตกลงมาจากชั้นลอยแต่ก็วิ่งหนีออกไปจากห้องได้ทันเพราะสเตซี่ช่วยหลอกล่อเอาไว้ ซึ่งพอเห็นว่าทุกคนออกไปได้แล้วสเตซี่ก็ปีนไต่ไปเรื่อยๆจนออกมาจากห้องนั้นได้เช่นกันแต่เจ้าหมาก็ยังคงตามมาไม่เลิกเขากับวอลเกอร์จึงช่วยกันลากเจ้าหนุ่มไปยังอีกห้องก่อนที่เจ้าหมาจะตามมาเล่นงานครับ ในอดีตเจ้าหมาถูกนำไปต่อสู้ซึ่งตอนแรกทุกคนก็ดูถูกมันแต่สุดท้ายก็เป็นมันที่เป็นฝ่ายชนะ หลังจากปฐมพยาบาลให้กับเจ้าหนุ่มทั้งหมดก็สำรวจห้องที่อยู่จนได้เห็นว่ามีการจัดต่อสู้หมาขึ้นที่นี่โดยวงเงินเดิมพันสูงมากและถ้าใครเข้ารอบก็จะได้ไปสู้กับเดนิโลหรือก็คือเจ้าหมานั่นเองซึ่งในรอบสุดท้ายก็ดูเหมือนจะไม่มีใครเป็นฝ่ายชนะด้วย เมื่อเจ้าหนุ่มเห็นดังนั้นก็เลยเล่าถึงความทรงจำเกี่ยวกับหมาให้ทุกคนฟังจนทำให้รู้ว่าในอดีตตอนที่เจ้าหนุ่มเป็นเด็กเขาไปเจอหมาได้รับบาดเจ็บนอนอยู่ข้างถนนเขารู้ว่าพ่อจะต้องไม่พอใจและไม่รับเลี้ยงมันแน่จึงเอาไปแอบไว้ที่โรงนาซึ่งเขาก็คอยดูแลมันอย่างดีโดยจะแอบเอาอาหารที่โรงเรียนมาให้มันกินเป็นประจำแต่พอปิดเทอมเขาก็ไม่มีอะไรจะให้มันกินตอนแรกเขาก็ทุบกระปุกไปซื้ออาหารมาให้มันแต่พอเงินหมดเขาก็เลยขโมยแต่เจ้าของร้านก็จับได้เขาจึงไม่กล้าไปอีกเลยดังนั้นมันจึงต้องอดข้าวซึ่งมันคงรู้ว่าเขาพยายามเต็มที่แล้วมันจึงยังคงรักและกระดิกหางให้เขาแม้เขาจะไม่มีอาหารให้มันก็ตามจนมันเริ่มจะน้ำลายฟูมปากและไม่มีแรงกระดิกหางอีกต่อไป เขาทนไม่ไหวเลยไปขโมยเนื้อของพ่อมาให้มัน พอพ่อรู้ก็โกรธมาก จึงใช้ค้อนทุบมันจนตายทำให้เจ้าหนุ่มเสียใจ แล้วก็น้ำตาไหลรินลงมา จากนั้นก็ขอตัวทุกคนเข้าไปนอนพักผ่อนครับ ด้านวอลเกอร์กับสเตซี่เมื่อทั้งสองคนสำรวจห้องไปเรื่อยๆ สุดท้ายวอลเกอร์ก็ไปเจอห้องลับเข้า แล้วก็พบกับเงินพนันที่ยังไม่มีใครมาเก็บไป ทำให้ทั้งสองคนต่างก็ดีใจเพราะมันมากกว่าเงินในเซฟเสียอีก ดังนั้นจึงจะขโมยเงินนี้ไปแทน เมื่อตกลงกันได้วอลเกอร์ก็รีบขนเงินใส่กระเป๋า ส่วนสเตซี่ก็เข้าไปตามเจ้าหนุ่ม แต่เจ้าหนุ่มก็ฆ่าตัวตายโดยการเล่นยาเกินขนาดทำให้เขาเศร้ามาก พอวอลเกอร์เห็นอย่างนั้นจึงพูดปลอบใจสเตซี่ว่า อดีตก็เหมือนก้อนหิน ถ้าอุ้มไว้ก็จะว่ายน้ำไม่ได้ คำพูดนั้นทำให้เขากลับไปคิดถึงแฟนสาวตอนที่เธอจากไป เธอได้บอกว่า เธอรอเขามานานมากพอแล้ว ดังนั้นเธอจะไม่รอเขาอีกต่อไป พร้อมกับเก็บกระเป๋าออกเดินทาง ซึ่งเขาก็อยากตามไปง้อเธอ แต่สุดท้ายก็เลือกที่จะไม่ไป เมื่อสเตซี่ออกมาเห็นวอลเกอร์ได้รับบาดเจ็บหนัก และบอกให้เขาหนีไปคนเดียวได้เลย เขาก็ไม่ยอม แล้วก็จำได้ว่า เจ้าหนุ่มเคยบอกเรื่องที่ศพมีกุญแจรถอยู่ ดังนั้นเขาจะไปเอากุญแจรถมาและหนีไปด้วยกัน ในอดีต คนดูแลได้พาเจ้าหมาที่ต่อสู้จนสะบักสะบอมมาที่ห้องฆ่า ขณะที่เตรียมจะช็อตมันด้วยไฟฟ้า มันก็เห็นซากของเพื่อนๆที่ตายอยู่ตรงนั้น ดังนั้นพอเขาจะทำมัน มันจึงสู้จนรอดมาได้ ปัจจุบันสเตซี่มาตามหาศพแต่ก็ไม่พบเลย และเหมือนกับถูกลากไปที่ไหนสักแห่ง เขาจึงตามรอยเลือดนั้นไป จนพบกับศพเขาจนได้ ซึ่งมันก็อยู่ในห้องฆ่านั่นเองทำให้เขาเศร้ามากที่ได้เห็นซากศพมากมายของหมาที่ถูกฆ่า จังหวะที่เขาได้กุญแจมาแล้ว เจ้าหมาก็โผล่ออกมาจากกองซากศพของเพื่อนๆมัน เขาตกใจมากจึงรีบวิ่งหนีตายสุดชีวิต แต่มันก็ยังคงตามไล่ล่าเขาไม่เลิก เมื่อเขาเห็นว่าไม่มีทางหนี สุดท้ายเขาจึงไปซ่อนตัวอยู่ในเปียโน แต่มันก็ดันรู้อีก จึงวิ่งเข้ากระแทกจนเปียโนพังทำให้เขาหมดสติไป เมื่อฟื้นขึ้นมาสเตซี่ก็พบว่าตัวเองยังปลอดภัยดี นั่นเป็นเพราะเจ้าหมาถูกเปียโนทับอยู่นั่นเอง เขาจึงจะหนี แต่ก็อดที่จะสงสารมันไม่ได้ เพราะมันร้องครวญครางอย่างเจ็บปวด สุดท้ายเขาจึงกลับมายกเปียโนให้มัน ซึ่งพอมันได้รับการช่วยเหลือจากเขา มันก็เลิกตามล่าเขา พร้อมกับหันหลังแล้วก็เดินจากไป ด้านสเตซี่เขามารับวอลเกอร์ จากนั้นก็พากันเดินไปที่รถ ซึ่งพอเปิดประตูโกดังได้ จังหวะที่เขากำลังจะพาวอลเกอร์ขึ้นรถ จู่ๆก็มีรถวิ่งเข้ามาจอดที่ด้านหน้า ทำให้พวกเขางุนงงมาก เพราะไม่ใช่พรรคพวกของพวกเขา ซึ่งคนที่ลงมาจากรถก็คือบลูนั่นเอง ดังนั้นพอบลูเห็นกระเป๋าและรู้ว่าพวกเขาจะขโมยเงิน บลูก็หยิบปืนขึ้นมายิง วอลเกอร์จึงเอาตัวบังให้สเตซี่พร้อมกับบอกให้หนีไป เมื่อสเตซี่เห็นว่าบลูกลับไปหยิบอาวุธหนักและวอลเกอร์ก็ตายแล้วเขาก็รีบหนีแต่สุดท้ายก็จนมุมเขาจึงไปซ่อนอยู่ในเรือที่คว่ำอยู่พอบลูตามมาทันและรู้ว่าเขาต้องซ่อนอยู่ในเรือลำใดลำหนึ่งใน3ลำนี้แน่ๆบลูก็ไล่ยิงไปทีละลำทีละลำทันที จังหวะที่สเตซี่คิดว่าคงไม่รอดแล้วเขาก็หันไปเห็นกระต่ายกระโดดหนีเข้าไปในกำแพงที่มีรูโหว่เขาจึงตามกระต่ายตัวนั้นไป ดังนั้นพอบลูยิงและเปิดเรือขึ้นมาจึงพบแต่ความว่างเปล่าครับ พอสเตซี่หนีไปได้อีกสักพักเขาก็มาหยุดยังพื้นที่เป็นรูโหว่เมื่อบูเห็นว่าสเตซี่ไม่มีที่จะให้หนีก็หยิบปืนพกขึ้นมายิงทันทีทำให้กระสุนถูกกระเป๋าใส่เงินส่วนสเตซี่ก็ปล่อยตัวให้ตกจากตึกลงไปเพราะข้างล่างมีน้ำอยู่ซึ่งบูก็ยังคงตามยิงเขาไม่เลิกเขาจึงต้องยอมปล่อยกระเป๋าทิ้งไปและหนีเอาตัวรอดออกมาโดยว่ายน้ำผ่านกำแพงมายังอีกฝั่งซึ่งพอขึ้นจากน้ำและออกเดินมาได้สักพักก็มาถึงสังเวียนพอดี จังหวะที่เขาไม่เห็นทางออกและกำลังจะเดินกลับไปยังทางเดิมจู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นโดยกระสุนยิงเข้ามาใส่ที่ท้องของเขาเขาจึงล้มลงทันทีซึ่งคนที่ยิงก็คือบลูนั่นเอง จากนั้นบลูก็ค่อยๆก้าวเดินออกมาแล้วก็บ่นยกใหญ่ที่สเตซี่คิดจะมาขโมยเงินของมันพร้อมกับเปรียบเทียบกับหมาว่าเป็นยังไงแล้วก็เล็งปืนใส่เขาทำให้เขาตกใจ จังหวะนั้นเองเขาก็หันไปเห็นอะไรบางอย่างทำให้บลูต้องหันไปมองตามเขาบ้างซึ่งมันก็ดูจะตกใจกับสิ่งที่ได้เห็นเช่นกัน แล้วเรื่องราวก็ย้อนกลับไปในอดีตขณะที่ลูกหมาขี้เลื้อนตัวหนึ่งกำลังเดินหากินอยู่ข้างทางก็มีรถหรูขับมาจอดจากนั้นก็มีคนเดินลงมาซึ่งก็คือบลูนั่นเองโดยเขาเรียกให้มันมาหาโดยบอกมันว่าเป็นเด็กดี ปัจจุบันเมื่อบูหันไปเห็นเจ้าหมาเขาก็เรียกให้มันมาหาพร้อมกับบอกมันว่าเป็นเด็กดีทำให้รู้ด้วยว่าลูกหมาขี้เลื้อนตัวนั้นก็คือมันนั่นเองจังหวะที่มันเดินเข้ามาหาบลูบลูก็เล็งปืนใส่มันทำให้สเตซี่โกรธมากที่บลูเลวได้ถึงขนาดนี้แต่บลูก็ไม่สนทว่าจังหวะกำลังจะเหนี่ยวไกเจ้าหมาก็พุ่งเข้าไปขย้ำมันทันทีทำให้บลูเจ็บปวดมากแล้วก็พยายามต่อสู้โดยยิงปืนออกไปหลายนัดจนถูกเจ้าหมาแต่เจ้าหมาก็ยังคงขย้ำต่อจนแน่ใจว่าบลูตายแล้วมันจึงค่อยๆล้มลง เมื่อสเตซี่เห็นก็ลากสังขารเข้าไปดูปลอบมันและบอกกับมันว่ามันเป็นเด็กดีและมันจะไม่เป็นอะไร ซึ่งมันก็ทำได้แค่นอนหายใจรวยรินและร้องครวญครางอยู่ข้างๆเขาครับ ก่อนจบภาพก็ตัดไปที่แฟนสาวของสเตซี่ขณะเธออยู่ที่ชายหาดและกำลังดูเด็กๆเล่นกันอยู่เธอก็หันไปเห็นสเตซี่เดินมากับลูกหมาตัวหนึ่งซึ่งเธอกับเขาเคยคุยกันไว้ว่าอยากจะเลี้ยงหมาไว้สักตัวครับ สรุปนะครับวันหนึ่งสเตซี่พาเพื่อนๆไปปล้นเซฟแต่ดันผิดแผนเลยต้องมาติดอยู่ในโกดังซึ่งก็ดันไปโกดังที่เอาหมามาสู้กันดังนั้นจึงไปเจอกับเจ้าหมาตัวหนึ่งเข้าซึ่งมันก็กำลังจะถูกกำจัดแต่ก็สู้จนรอดมาได้ ดังนั้นมันจึงเล่นงานทุกคน เพราะคิดว่าจะมาทำร้ายมัน รวมถึงสเตซี่ด้วย ซึ่งพอมันได้เจอกับเจ้านายมันก็ดีใจ แต่กลายเป็นว่าเจ้านายจะฆ่ามันทิ้ง มันจึงต้องป้องกันตัว และสุดท้ายก็เสียชีวิตลง ส่วนสเตซี่ก็รอดมาได้ เพราะได้รับความช่วยเหลือจากมันครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Bullet Head ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก IMDb 5.4 คะแนน และได้ 61% จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ